เฮ้ย สะท้อนเมื่อกี้ 20%นะ อ๋อแล้วเดี๋ยวนะ อันนี้คือยังไม่เข้า100 action สุดท้ายถูกปะ เพราะถ้า100 action สุดท้ายอ่ะคือมีตัว mod damage อีก 100%ด้วย นี่ไง ฝ่ายเราสร้าง 200%นะครับ ใช่ สร้าง damage ช่วงเวลาชี้ชะตา โอ้ แรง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  <laughs> เจ๊ผ่าตอนนี้สะท้อนไป1,300แล้ว โอ้ย โอ้โห เจ๊ผ่า ทุบ900 ล้าน <laughs> เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail แล้วนี่คือสงครามเงินตรากับความยากระดับ A8-3 นะครับ ใช่-3ผมติดความยากนี้มันสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็เลยลองเล่นบิวนู่นบิวนิวบิวนั้น จนคือผมได้ไอเนี้ยอัปเกรดอาวุธองค์กรโกลทำให้เวลาที่เข้าห้องใหม่ เราจะรีไอเทมที่อยู่ในกระเป๋านะครับไอเทมที่ยังไม่ได้ใช้ กลายเป็นว่าผมรอเลย เมื่อไรก็ตามที่ผมได้เกราะเมื่อไรก็ตามที่ผมได้ดาวผมเอาไปใส่ตัวละครนะครับ สรุปผม stack โล่สะท้อนตัวนี้มาจำนวนมหาศาลนะครับ ซึ่งความสามารถของตัวนี้ก็คือเวลาที่เข้า fight จะได้โล่ 300%ให้กับแนวหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีจะสะท้อนด้วย damage 250%นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าถ้าเราจะเล่นโล่แล้วก็เราก็ต้องเล่นโล่4ถูกไหมโล่4ก็ทีมนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าจะเป็นตัวละครของเพื่อนร่วมขบวนคนหนึ่งก็คือน้องมีนา ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นแล้วก็เพื่อนร่วมขบวนเนี่ยเป็น Astral Express เนาะซึ่งจะมีความสามารถในการอัญเชิญรถไฟมาเหมือนตอนที่สู้กับซันเดย์แล้วทีเนี้ยทุกครั้งที่รางเรืองแสงถูก trigger นะครับ ซึ่งมีความเร็ว 300 หน่วยก็คือ 33 action ต่อรอบ แต่ละครั้งนะครับจะลด defense ของศัตรูลง 10%แล้วก็ทำให้แนวหน้าแนวหลังแข็งแกร่งขึ้น 60%ซ้อนทับได้สูงสุด 3 ชั้นก็ 180 นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยอเวนจูรีนทำ damage ด้วยตัว mod damage 200 ก็บวกเข้าไปอีก 180 นะครับ Gepard 280 ก็คูณเข้าไปครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆและมี MC ใช่ไหมฮะ ก็เอาไซรีนมาเล่นด้วยละกัน แล้ว 2 คนนี้ก็ตอนแรกผมใช้ซันเดย์นะครับ จนกระทั่งเมื่อกี้ fight สุดท้ายเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไซรีน คือเท่าที่เข้าใจนะครับ ผมไม่ได้อ่าน skill แต่เข้าใจว่าจะมีความสามารถในการสร้าง damage จริงใช่ไหมเหมือน MC เวลาที่กางเขตแดน ซึ่งก็เลยคิดว่าถ้าติด True Damage ได้ก็น่าจะดี ใช่แบบนั้นแหละครับ แล้วก็ของที่เหลือก็ยัดๆใส่เข้าไปอ่ะฮะ ประมาณนี้ เข้าใจว่า Main DPS น่าจะเป็น Gepard นะครับ เพราะว่าเขามี skill ในการโต้กลับศัตรูโจมตี Gepard จะได้ชาร์จพลัง ชาร์จครบ 4 ก็จะกระโดดทุบหัวศัตรูนะครับ ด้วยปริมาณโล่ของ 250%แล้วโล่ 4 มันมีอันนี้เพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของโล่ใช่ มันก็เลยแบบว่าโล่ 30,000 กว่า 34,000 คนสะท้อนตูมไหวปะ <laughs> รู้สึกเหมือนจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ buff ของรอบนี้นะครับจะเป็นเสริมพลังบอส บอสจะเร็วขึ้นเลือดเยอะขึ้นระนาบ2สู้ยากแต่ไม่มีปัญหานะครับ node บอสได้สู้บอสสู้นานขึ้น แล้วก็เราตีศัตรูเราจะโดนสะท้อน damage ใส่ตัวละครนะครับ แต่เราไม่ได้โฟกัสตีศัตรูอยู่แล้ว เราโฟกัสศัตรูตีเราครับ ใช่ศัตรูมันสะท้อนผมเป็นสะท้อนคืนแค่นั้นแหละ <laughs> ประมาณนี้มา ต้องเล่นยังไงเอ่ย ผม auto เลยได้ไหม ผมเล่นไซรีนไม่เป็นอะเอาตรงๆก็คือประมาณนั้น โอ้ติด True Damage ติด True Damage แต่เดี๋ยวต้องรอรางพุ่งชนประมาณ 2-3 รอบนะครับ ถึงจะแบบว่า full stack ตอนนี้ก็ปล่อยบลือไปก่อน โอ้ยแต่เมื่อกี้โจรล่าไฟดูดเลือดคืนเนาะ ใช่ไหมเพราะว่าลูกน้องเขาไม่ล้มเนาะ หมายถึงเขาเอาเลือดไปคืนตัวเอง ใส่โลมาเจ็บผาดแล้วก็ MC ฟาดไปครับปึ๊บ Astral Express โอ้โหเธอเหลือยังเยอะสบายต้องเก็บ stack ให้ครบใช่ไหมหวนรำลึก 24 หรือเปล่าครับอีกนานเลย แล้วผมสามารถกด buff คนนอกเขาเรียกอะไรนะนอกกลุ่มวีรชนได้ใช่ไหม Astral Express ชนครั้งที่ 2 ครับตอนนี้เราก็จะมี2 stack นี่ไงตัว mod damage ขึ้นเป็น 6.16 เท่านะครับใช่ก็แรงขึ้นเราต้องตีปกติไหมกด skill เรื่อยๆแล้วกันนะผมไม่แน่ใจนะครับ ถือเป็นการเติมหวนรำลึกแหละผมว่าเข้าใจงั้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นพูดสลับกันทำไม ตีมาอีกครั้งเอ้ยตีจะพลาดสิ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ว้าว อันนี้เขาดูดเลือดเกินปะไม่ดูดเกินใช่ไหมผมจะได้แบบว่า chill นี่ท่าใหญ่แล้วก็โดนสะท้อนคนเดียวเต็มๆเล่นเยอะๆเลยครับ จริงๆมันจะมีคุณสมบัติที่ศัตรูจะเร่ง action ตัวเองขึ้นมาเวลาที่ถูกโจมตีครบ7 ครั้งด้วยนะอันนั้นน่าสนใจ โอ้เมื่อกี้ดีดนิ้วทีเดียว Astral Express เดี๋ยวจะครั้งสุดท้ายแล้วผมควรให้ True Damage คนอื่นด้วยไหมอย่างเช่น Aventurine เพราะว่าเจ็บผ่านเลยกี่ turn เหลือตั้ง2 turn ก็สลับกันเล่น True Damage ก็จะได้ใช้ทุกคนด้วย โอเคไซรีนมาแล้วแต่ไซรีนถ้ากดให้คนอื่นจะเกิดอะไรขึ้นนะเปิดใช้งาน Ultimate อ้าวกดผิดกดไปแล้วอะใช่ปะ หากไม่ใช่ผู้สืบสร้าง damage เพิ่มขึ้น แต่ก็คงต้องเอ๊ะแต่เราให้ MC ไม่แต่ MC ไม่ได้ใส่ของอยู่ครับ อ่าฮะ แล้วก็ stack ใหม่ไหม แล้วเดี๋ยว MC พลังงานเต็มเมมก็ใส่ให้ เจผ่าซ้ำอีกรอบหนึ่งไม่สิแต่ไซรีนก็ได้ไม่ใช่หรอ นี่ไงแล้วเราก็ ลุยไปด้วยกันกับเมมโอ้เอาตอนนี้กด skill ต่อสู้ไม่ได้แล้วครับ Astral Express ชนครั้งสุดท้ายครับ ปึ้งไม่ใช่ครั้งสุดท้ายสิแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ stack ก็คือเต็มที่แล้วเจผ่าตัวคูณนี่ไงบวก180ถ้าทำ3ดาวมา mod ตัว mod damage ตรงนี้น่าจะแรงมากจริงๆ boost damage ก็ดูดีนะลด damage ที่ได้รับลงโอเคอัตราจู่โจมลุ้นโชคถ้าทำธงชัยที่บวกจู่โจมลุ้นโชคของทั้งทีมน่าจะดีนะฮะเอาเถอะเล่นๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวกดให้ MC เฮ้ย สะท้อนเมื่อกี้ 20% นะ อ๋อแล้วเดี๋ยวนะอันนี้คือยังไม่เข้า100 action สุดท้ายถูกปะ เพราะถ้า100 action สุดท้ายอ่ะคือมีตัว mod damage อีก 100% ด้วยนี่ไงฝ่ายเราสร้าง 200% นะครับใช่สร้าง damage ช่วงเวลาชี้ชะตา อู้ แรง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  แล้วก็เล่นเยอะๆเลยหนุ่มตามสบายนะ โอเค แล้วเมื่อไหร่เราจะกด ultimate ได้อีกรอบครับ 12 stack ไหมหรือว่าต้องรอ 24 เหมือนรอบแรก งับไปอีกทีหนึ่ง โอ้ท่าใหญ่ท่าใหญ่ที่จะแรงขึ้นตามจำนวน stack เนาะแต่เราไม่ทันอยู่ละบอสเพิ่ม speed มาขนาดนี้ สะท้อนแรงไหมครับเมื่อกี้ Gepard ตอนนี้สะท้อนไป1,300แล้ว โอ้ย โอ้โห Gepard ทุบ900 ล้าน <laughs> Gepard เหลือ turn สุดท้ายแล้วครับ ไปเลย buff ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง อุ้ย comp นี้เก่งเฉยเลยอ่ะ อาจจะแบบลำบากในบางช่วงนะครับ แล้วก็ถ้าของไม่ดีอ่ะ น่าจะแตกแล้วให้ MC คนสุดท้าย เอ้า แต่ Gepard หลุดเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ จะได้เอฟเฟกต์พิเศษอ๋อ แสดงว่าอยู่แค่ชั่วคราวใช่ไหม งั้นผมควรใส่ให้ Gepard หรือเปล่า เพราะถ้าใส่ให้ MC MC เป็นไหมใช่ ผู้บุกเบิกความทรงจำเป็นนะครับ ผู้สืบสานโลหิตทอง แต่ Gepard คือนี่ทุกคนเห็น 2,000 ล้านตรงนี้ไหมฮะ ผมก็ไม่ได้ปะ ไม่รู้แหละ เล่นไม่เป็นนะครับ เพราะงั้นไปเลย แล้วก็แต้ม skill เหลืออยู่นะ เพราะงั้น skill ต่อสู้ก็ได้ฮะ นิเมโกะตีไปทีนึง จากนั้นงับครับ แล้วก็ หวดมาอีกทีนึง สะท้อนทำไมสะท้อน delay ขนาดนั้นนะ <laughs> ติดเผาไหม้จากไอ้นี่ Light Cone นะครับ Light Cone Gepard Trend of the Universal Market เฮ้ย work เฉย 50 action นี่ทันใช่ไหมอย่าลีลานะหนุ่ม เล่นเร็วๆไซรีนจะหมดแล้วอะเพราะไซรีน speed เยอะกว่าใช่ไหมฮะ speed เยอะเหรอ ยิงไปเลยฮะประซึมแล้วก็เติมโล่ จากนั้นรอบนี้ผมไม่เอาเวนจูรีนนี่ไง stack ยังอยู่แสดงว่าเวนจูรีนนี่ speed น้อยหรอ ไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหม เอ๊ะหรือเพราะเมื่อกี้ผมกดใน turn เอาเวนจูรีนก็เลย buff ยังไม่หลุด แต่ผมให้ MC ไปแล้วอะ เอาเถอะเนาะน่าจะ chill แล้วใช่ไหม เพิ่มโบนัส damage เท่าไหร่ล่ะครับ คำถามคือเยอะไหมนั่นแหละ <laughs> โอเค เน้นสะท้อนอย่างเดียว 25 action ชนะไหม ชนะครับ เหลืออีก 7 action จะออกท่าใหญ่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ chill แหละตีปกติ ซึบแล้วก็ ใส่มาฮะ ปะซึบ โอ้โห1%เรียบร้อย Gepard ทำ damage รวมไป 3,000 ล้านนะครับ <laughs> โอ้ยแต่ได้ rank เดียวเองอะอันนี้เดือดเฉยเลยฮะ โล่สะท้อนผู้สร้างความมั่งคั่ง 4 นะครับ work เฉย work เฉย ไว้เดี๋ยวไปลองเล่นเพิ่มเติมอีกหน่อยดีกว่า ผมว่า Astral Express เป็นดูโอที่ดีมากๆเลยนะสำหรับสายโล่สะท้อน เพราะมันบวกความแข็งแกร่งทั้งแนวหน้าแนวหลัง ขึ้นอยู่กับรถไฟแล้วน้องวินาก็คุ้มค่าในทีมเนี้ย feel แบบ QUAKE อะครับ <laughs> 3,000ละไซรีเป็นทำมาจากไหน1,200คือแค่โล่สะท้อน 2 อันเนี้ยเหรอ ก็แรงขนาดนั้นแล้ว หรือเป็นเพราะ 2 ดาวอ๋อ2ดาวก็ช่วยเป็นตัวละคร 5 บาทก็เลยได้ตัว mod damage เยอะด้วยใช่ไหมเอาเถอะก็ไว้ประมาณนี้นะครับจริงๆ นั่นแหละ ช่วงนี้คือกำลังไต่ rank อยู่ก็เลยไม่ได้อัดคลิปจริงจังนะครับบอกว่าเล่นอยู่นอกรอบแล้วมันก็บังเอิญเจอเกมน่าสนใจก็เลยเอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมทุกท่านดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยละกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
焦らない。
天地を支える。気をつけて。